เล่าส่งให้อาจารย์เลยครับ
เล่ามาก่อนเล่าแตกค่อยๆแหม เล่าจะเป็นลังแล้ววันนี้สปอตไลท์นี่ส่องปูนี่กูว่าเล่าบังแล้วมั้งดูดูก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมอ หมอนี่ ไปไม่ไป มาจากไหนจ๊ะ ผีจ๋า หิวข้าวแล้ว มาจากไหนจ๊ะ ใครใช้มาจ๊ะ ใครใช้มาจ๊ะผี ผีจ๋า ตัวไอ้สัตว์ สักขะทาวุธ สะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไป สะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเอาไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุ สักขะโอมะคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์พระโอพระยาไป เวสะภุสะเวสะทาวุธังลุดไปสักขะทาวุธังเวสะโอตา ทาวุธังเวสะไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
ตายแล้ว
สักไป มึงจะไปไม่ไป ไปอะไรไปสักโอ้ลุดไป ลุดไปลุดไป ไป ไป หลุดไป ไปไปไป ไป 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 ไปไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ ภุสะสักขะทาวุธังหลุดไปหลุดไปหลุดไป ออกไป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  ไปหานู่น โอมพระคุยพระพายพระพายผู้ที่ทำให้วิชามันเสื่อมนะคอยไปกดตดลงเขียดเหยียบอยู่ตังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะเวสะภุสะเวสะทาวุธังไป หลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไป หลุดไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะ สะภุสะ สักขะทาวุ หลุดไป ทาวุธังเวสะภุสะหลุดไปสักขะทาวุธังหลุดไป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 สักขะทาวุไป ไป
บเฮ้ยเจ็บโอ้ยอาจารย์เอ้ย
ออกไปออกไป ไป ไป หลุดออกไป หลุดไปหลุดออกไปเลย หลุดออกไปหลุดออกไป หลุดออกไปเล
ไม่ไหวอาจารย์ไม่ไหวใจจะขาดแล้ว
ย วิ่งขาวะ หลุดออกไป
ใจจะขาดแล้วอาจารย์
สักกะทาวุธังเวสะภุสะ
โอ้ยเจ็บขาด้วยตามขาเจ็บมากเลยอ่ะ
สักกะทาวุธังเวสะภุสะ
เจ็บเจ็บ
ทาวุธังเวสะภุสะ
เจ็บ
สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวทหลุดไปหลุดไปหลุดไป
อาจารย์เจ็บอาจารย์หนูเจ็บ
หลุดไปหลุดไป หลุดไป
อาจารย์หนูเจ็บอาจารย์
หลุดไปหลุดไปหลุดออกไปเลยหลุดออกไป
อาจารย์หนูเจ็บมากเลยอาจารย์
หลุดไปแหงไหม แหงมาด้วยเวทสะภุสะเวสกทาวุธังเวทสะภุสะหลุดไปหลุดไปหลุดไปสักกะทา
อาจารย์หนูเจ็บ
สัก
อาจารย์หนูเจ็บมาก
กะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
อาจารย์หนูเจ็บมากหนูไม่ไหวแล้ว
สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธัง
หนูจะตายแล้ว
สักกะทาวุธัง
อาจารย์
สักหลุดไปหลุดไป
ไม่ไหว
หลุดไปหลุดไป
โอ้ยเขาไม่ให้ไป
หลุดไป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 
เขาไม่ให้ไป
ไป
อาจารย์เขาไม่ให้ไป
ไป ไปได้มันจะ
เขาไม่ให้ไปหนูเจ็บอาจารย์
กด ทา อืมเขาเขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไร
เขาไม่ให้ไป เฮ้ยเขาจะฆ่าหนู
โอ้ยมึงกลับไปหานายมึงเถอะ
เฮ้ยเขาจะฆ่า
โอ้ย
เขาจะเอาชีวิตหนูอาจารย์หนูเจ็
โอ้
บหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บอ่ะ
นี่ดึกๆเนี่ย
อาจารย์
ไปเถอะ
เจ็บ
ไปเถอะ
อาจารย์เจ็บเจ็บ
ไปเถอะ
อาจารย์หนูเจ็บมาก
ไปเถอะ กูเคาะเบาๆเลยไป ไปโอ้โหเสียงยาลงผ้าฉัดนะ
อาจารย์
เหมือนพวกหมูจะถูกเชือดอะ
อาจารย์อาจารย์หนูเจ็บไม่ไหวอาจารย์
ทาวุธัง
อาจารย์
สักกะทาวุธัง
อาจารย์หนูเจ็บมากเลยอ่ะ
ทาวุไปสักกะทาวุ
ใจหนูขาดอยู่แล้ว
สักกะออกไปสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาหลุดไป
ใจหนูจะขาดอยู่แล้วอาจารย์ โอ้ ยอาจารย์ไม่ไหว
สักกะหลุดออกไปหลุดออกไปที่มันอยู่ที่พันธนาการอยู่ตัดออกไปตัดออกไป ตัดออกไป
มันไม่ให้หนูออกอาจารย์
ตัดออกไป ตัดออกไปออกไป
มันไม่ให้หนูออก
ออกออกไป
มันไม่ให้หนูออกมันมัดไว้อาจารย์
ออกไป ออกไปสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
มันมัดไว้อาจารย์โอ้ยมันไม่ให้หนูออกมันมัดหนูไว้
สักกะทาวุธัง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 
มันมัดไว้ มันมัดไว้ มันมัดไว้อาจารย์โอ้ยเจ็บ
ตัดไปสักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
โอ้ยเจ็บมาก
ทาวุธังหลุดไป สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาหลุดไปสักกะทาวุธัง
อาจารย์มันเจ็บ อาจารย์เลย
สักกะทาวุธังสักกะทาวุธัง
โอ้ ยเจ็บ
สักกะทาวุธังสักกะทา
อาจารย์ อา
ทาวุธังหลุดไปสัก
จารย์
กะทาวุธัง
มันมัดไว้อาจารย์
ทา ไปไหม
โอ้ยออกไม่ได้
อืม
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้
เริ่มโมโห กูเริ่มโมโหแล้วไอ้
ฉันหมดแล้วฉันหมดแล้วอาจารย์
ได้ตาโพงแล้วมึงไป ไปหลุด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 ไป
มันช้ำหมดแล้วมันออกไม่ได้
หลุดไปหลุดไปหลุดไป
มันมัดไว้อาจารย์
หลุดไปหลุดไป
มันมัดหนูไว้มันมัดไว้มันเจ็บ
หลุดไป มาจากไหนวะเนี่ย
มันมัดไว้
หลุดไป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 
อาจารย์มันมัดไว้
หลุดไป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 
มันมัดไว้ มันมัดไว้อาจารย์มันมัดไว้
หลุดไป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 
อาจารย์มันมัดไว้อาจารย์ มันมัดไว้
หลุดไป หลุดไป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 
อาจารย์มันมัดไว้
หลุดไป
อาจารย์มันมัด อาจารย์อาจารย์เจ็บ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
หลุดไป
มันมัดไว้อาจารย์มันมัดแขนมัดขาไว้ มันมัดแขนมัดขา
หลุดไป หลุดไป
มันแขนมัดขาไว้ มัดแขนมัดขาอาจารย์มันมัดแขนมัด
กูตัดออกมาแล้วเหลือแต่มึงแหละไอ้เหี้ยไม่ออกตัดออกมามึงก็ตอแหล
เจ๊อาจารย์
ออกไปตัดขอทอวุฒทาง
อาจารย์เจ็บ
ขอทอวุฒ
โอ้ยมันเจ็บมากเลย
ทอวุฒโอ้โหนะไอ้เหี้ยสุดตีนจริงเว้ย
อาจารย์
กูว่ากูได้กินข้าวสี่ทุ่มนะเหี้ยไม่ใช่แล้ว
จะขาด ใจจะขาดอยู่แล้วอาจารย์ดูเถอะไป
ไป ตัดทอวุฒทางโอ้โห
อาจารย์ใจ ใจจะขาดอยู่แล้ว
เปลี่ยนใจทันนะไอสัตว์คนที่โดนคุณไสนะฮะ
โอ้ย
มันเสริมดวงนะตอนนี้กูน่าจะเพิ่มแรงฟาดอีกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
อาจารย์
ไป หลุดไป สัก
อาจารย์อาจารย์อาจารย์พักก่อนได้ไหมร่างจะตายอยู่แล้ว
ทอวุฒ
ร่างจะตายเจ็บจริง
เอาปล่อยก่อนนะไอ้สัตว์ล่างก็ตายหามึง
ๆร่างจะตาย
เจ็บเจียนตาย เชี่ยก่อน
มันมัดไว้ มันมัดไว้
เอาไฟมาดิสี่เล่มมา
มันมัดไว้
มา
มันมัดไว้ อาจารย์มันมัดไว้อาจารย์มันมัดไว้อาจารย์ มันมัดไว้ มันมัดไว้จริงๆอาจารย์หนูระบมหมดแล้ว อาจารย์หนูระบมหมดแล้วค่ะ อาจารย์ กลัวค่ะกลัว กลัวค่ะอาจารย์
ญาติอยู่ไหนวะ ยอมไม่รักษาไหมเนี่ยญาติมาถ่ายใกล้ๆมานี่ ถ่ายสักไกลเลยชิบหาย
อาจารย์
โอ้ ผัวหรือใคร เอาผัวอยู่นี่มานั่งนี่ดิเฮียผัวเอาเมื่อกี้ญาติ
ญาติกัน
หุย เออ
เป็นญาติเป็นญาติ
เอาสรุปคือญาติหรือคือผัววะเนี่ย
เป็นญาติ
อ๋ออ๋ออ๋อญาติก็ญาติไอสัตว์นี่บอกผัวอันนี้ยอมนะ
ญาติ
ยอมรักษาไหม
ไปมาหลายที่แล้วอาจารย์
โอเคนะ โอเคไหม โดนโดนอะไรมาวะเฮียแรงกันวะ เหรอดื้อหายเอาเอานะเอานะยอมนะ ยอมนะช้ำนิดนึงนะยังไงเขียวแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
อาจารย์มันมัดไว้ มันมัดไว้อาจารย์ ร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน อาจาร
ที่นี่ไม่มีนะทูบจี้นะไอสัตว์มีแต่เผาอย่างเดียว มึงเปลี่ยนใจทันนะไอสัตว์คุณใสเนี่ย กูซาดิสด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยท้องระบมหมดแล้ว
จับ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 
ท้องระบมหมดแล้วอาจารย์ มันมัดไว้
ออกไปหลุดออกไป เทียนดำปึ๊ดเลยเหี้ย ไปแหมกูหอมเลย หลุดไปหลุดไปหลุดไป เทียนดำชิบหาย
หนูจะไปแล้ว
ไปไหม
หนูจะไปแล้วอาจารย์
ไปนะ ออกไปหลุดออกไป ไปกับไฟเนี่ยไป หลุดไปเนี่ยหลุดออกไปหลุดไปเลย หลุดไป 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 ออกไป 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 ไป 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 หลุดไปเลย หลุดไป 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 หลุดไป
อาจารย์หนูจะไปแล้ว
ไปเลย ไป ไป ออกไป
เจ็บ
ไป
เจ็บมากเลย
ไปเลย ไป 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 หลุดไป ออกไป ออกไป หลุดออกไปเลย หลุดไป ไป หลุดไป ออกไป ออกไป ออกไปออกไป ตัดออกไป ตัดออกไปตัดออกไป ตัดออกไปรู้ไหม หลุดไปให้หมด หลุดไป หลุดไปวิญญาณหลุดไป หลุดไป หลุดไป ไปหลุดไป หลุดออกไป หลุดออกไป ไป ไป เอาขวัญกลับมาขวัญกลับคืนมา ขวัญกลับมา กลับมา ขวัญกลับมา กลับมา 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 ไปลุก ไอ้เหี้ยตาแม่งมัวเลย แหมเก่งทันทีไอ้เหี้ย กูช่วยแทบตายตากูแม่งจนผ้าแล้ว เป็นสเต็ปคุณใสหมดไอ้เหี้ยองค์ลงกูนี่แม่งไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยลงเลย ทีหลังก็อย่าให้เข้ารู้ป่ะไอ้เหี้ยล่างไอ้ชิบหาย เออไป เอาไปเชิญ มาอยู่ไหนวะไปอาบน้ำไปอาบน้ำ เหี้ย มาคิวต่อไปใครเอาเผาจริงกันเนี่ย น้ำใครวะเอานี่ โอเค ไป ฮะ ไปเลย โอ้โชคดี